สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยถือได้ว่าเป็นผู้ประกอบการกันทั้งคู่เลยแต่ตอนนี้ทำกิฟฟารีนก็ทำแถมกิจการที่ตัวเองต้องดูอยู่ 2-3 กิจการก็ต้องดูด้วย
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทั้งสองท่านตัดสินใจเลือกทำกิฟฟารีนเพียงอย่างเดียวเนี่ยเพราะสังเกตเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างฮะจึงได้ตัดสินใจมาลุยกิฟฟารีนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
พี่ติ๋มฮะ
ค่ะ ถ้าจะเหมือนถึงปัจจัยแรกเลยนะคะ เรื่องเงินทุนค่ะ
ครับ
มันจะเป็นปัญหาสำหรับผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ไม่ค่อยพร้อมเหมือนเราใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเป็นอะไรที่เราต้องหาเงินทุนเพิ่มตลอด เพราะเราต้องการให้สินค้าอยู่ในร้านเยอะๆ
ครับ
เพราะคนเข้ามาใช่ไหมคะ สาวจำหน่ายเข้ามา ลูกค้าเข้ามา เขาจะได้เลือกซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจมีความสุข
ครับ
นั้นมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องเงินทุนนี่แหละค่ะ เราก็พิจารณาตรงนี้นะคะ
เราก็คิดว่ากิฟฟารีนเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนมาก
ใช่ค่ะมันเปรียบเทียบเห็นชัดมาก
แล้วมันไม่เสี่ยงแต่พอเราเป็นกิจการอื่นรู้สึกเราแบกเรื่องต้นทุนอยู่
ใช่
ใช่
ค่ะ
ต้องคอยบริหารต้องหาเงินมาหมุนตลอดเพราะฉะนั้น
ถูกค่ะ ใช่
พอยนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะ
ชัดมันชัดมากค่ะ
เรื่องต้นทุนและพี่ต่อยให้เห็นสัญญาณอะไรถึงตัดสินใจมาเหลือทำกิฟฟารีนอย่างเดียว
จริงๆพอมองเข้าจริงนะฮะไอ้ตัวสินค้านี่นะเป็นหลักเพราะว่าสังเกตจากลูกค้าที่เข้ามานะฮะ
ครับ
เข้ามาซื้อมีการซื้อซ้ำเกิดขึ้น ในสินค้าตัวเดียวกันนั่นแหละฮะตัวเดิมแหละมาก็จะสั่งตัวนี้ตัวนี้จนบางคนมาหนูขอแบบเดิมนะพี่บอกเอ๊ะทำไมแบบเดิมแบบเดิมมันแล้วอย่างหนึ่งเราก็ไม่ต้องลงทุนนะฮะอาจารย์
อ่า ครับ
เราพอลูกค้าต้องการสินค้าเราก็สามารถเก็บเงินเขาได้เลยเป็นเงินสด
ครับ
คือถ้าเป็นขาย direct sale เนี่ยสิ้นเดือนมาผมต้องวิ่งนะฮะ
ครับ
วิ่งเพื่อไปตามหนี้แต่ว่าในของกิฟฟารีนนั้น ตัวสินค้าขายได้
ครับ
แล้วสมัยนั้นนะฮะ ไอตัวพฤติตัวลักษณะแบบลักษณะคือการซื้อซ้ำเนี่ย มันไม่ค่อยมี
ครับ
สินค้าในร้านเนี่ยไอตัวกิฟฟารีนเนี่ย เขาขายได้ตัวเขาเองเพราะนั้นมันมีการซื้อซ้ำผมคิดว่าเอ๊ะขนาดนี้เรายังทำขนาดนี้แล้วต่อไปเนี่ยคิดว่ามันโตแน่นอนนะในอนาคต
ครับ เห็นสัญญาณของกิฟฟารีนว่าสินค้าติดตลาด
ใช่ครับใช่
ด้วย
รู้สึกว่าพอสินค้าติดตลาดปั๊บเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่า สินค้าตัวนี้มันมีอนาคต
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่แค่ตัวเดียวอนาคตมันยังไปอย่างนี้และกิฟฟารีนมีทั้ง
ครับ
2,000 อย่างเนี่ย
สมัยนั้นมี
ซึ่งสมัยนั้นอาจจะยังมีไม่ถึงนะ
ไม่ถึง
300 ฮะ
300เนี่ย
300กว่า
300
มัน
รายการ
กว่าตัว
น่าจะไปได้ดี
ครับ
ทั้งสองคนก็เลยปรึกษากันไหมครับว่างั้นเราตัดสินใจลุยเต็มที่
ค่ะ คิดนานเหมือนกันค่ะ
เขาก็บรรจุให้ผมเป็นลูกน้องเลยฮะ
อ๋อครับ
<laughs> เลิกทำดีกว่า
ครับ
เราเลิกทำอย่างอื่นเรามาลองทำเพราะว่าในทัศนะของเราทั้งสองคนก็คือคุยกันว่าไอ้ร้านค้าน่ะ คิดว่าถ้าเรามีเงินทุนนะฮะเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมาเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดได้
เรา เปิดเมื่อไหร่
ครับ
เปิดตอนอายุเมื่อไหร่ก็ได้ไม่สายหรอกขอให้
ก็ได้
อา
มีเงินทุนแต่โอกาสทางธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยมันมีจำกัด
ครับ เอออันนี้น่าสนใจนะครับ
มันมีจำกัดฮะอาจารย์
คือมีเงินน่ะเดี๋ยวมันก็เปิดได้
ใช่
ครับ
แต่โอกาสเนี่ยถ้าตัดสินใจช้าบางทีมันไปแล้ว
ค่ะ
มันไม่กลับมานะอาจารย์
ใช่
มันไม่กลับมานะ
มันไม่กลับมา
โอกาสมันไปแล้วไปเลยนะ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าร้านค้าเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้ผมไปเปิดก็ได้ถ้าจะเปิด
ครับ
หาทำเลดีๆค่ะ
ครับครับ
หาทำเลเดี๋ยวนี้ถ้ายิ่งมีเงินทุนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งโอกาสยิ่งมาก
เปิดได้ ใช
ครั่บ
แต่ถ้าถามจริงๆแล้วมองกลับไปก็ไม่คิดจะเปิดแล้วเพราะปัญหามันเยอะ
ครับ ครับ
แต่สู้ทำกิฟฟารีนไม่ได้นะฮะ ที่ทำมาเนี่ย
อืม
มันบทพิสูจน์แล้วว่าไม่ในความรู้สึกผมว่าไม่มีธุรกิจไหน ที่ทำแล้วเราสบายใจนะครับ
ครับ
ที่เราสบายใจและที่สำคัญสุดก็คือเรื่องของรายได้เพราะกิฟฟารีนนั้น ตามแผนการตลาดแล้วนะอาจารย์ผมจำได้ว่าใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เราสร้างธุรกิจเราได้ทองทุกเดือนนะอาจารย์
อา
ซึ่งธุรกิจไม่มีนะฮะ
ครับ
แล้วก็
ทุกวันนี้ยังเก็บทองในรุ่นนั้นนะใครเก็บไว้เนี่ยโอ้โฮมันได้ทุกเดือนจริง
รวยมากรวยมาก
ได้เยอะฮะอาจารย์ได้เยอะมาก
ๆครับครับ ครับ
ซึ่งเป็นทองถือว่าการตอบเขาเรียกอะไรฮะการตอบแทนไอ้
ผลตอบแทน
ผลลัพธ์ที่เราลงทุนทำงานไปนะ
มันเกิน
ครับ
มันเกินคุ้มฮะอาจารย์
คุ้ม
ครับ
ก็อย่างที่คุณกนิษฐาว่าเราไม่ต้องลงทุนนะที่สำคัญ
ในกิฟฟารีนเนี่ยเขามักจะนิยมพูดคำว่าเราจะเหมือนเสมือนหนึ่งว่ามีกิจการเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะ
และแต่บางคนเนี่ยเขายังมองว่าโอ้กิฟฟารีนเราต้องขายของต้องสาธิตสินค้าอะไรก็ตามแต่เราบอกว่าลึกไปกว่านั้นเนี่ยถ้ามองให้ทะลุ
อันนี้จริงฮะอาจารย์
ค่ะ
มองให้เป็นและมอง
ครับ
ค่ะ
ให้ไกลเขาบอกกิฟฟารีนเหมือนเจ้าของห้างสรรพสินค้าเคลื่อนที่
ใช่ค่ะ
ทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยเคยเป็นผู้ประกอบการมาแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ได้มีโอกาสเอาประสบการณ์ของการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมาปรับมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจกิฟฟารีนยังไงบ้างครับมันช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้เยอะเลยฮะอาจารย์
ช่วยได้เยอะค่ะ
ครับครับเป็นไงบ้างฮะ
ช่วยได้เยอะมากๆ เพราะว่า ของกิฟฟารีนแล้วนะฮะ คือถ้ามันอันแรกที่ได้นะครับที่ปรับไปใช้ก็คือการนำเสนอสินค้า
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเลยถ้าเราเสนอสินค้าได้หลากหลาย
ครับ
ตามความต้องการของสมาชิกหรือผู้มุ่งหวังเราแล้ว
ครับ
โอกาสที่เราจะสร้างเป็นธุรกิจสร้างยอดจำหน่ายนั้นมันจะมีสูงมาก
ครับ
นะเพราะถ้าเราเข้าใจ ตัวผลิตภัณฑ์หรือ Product นั่นนะ
ครับ
มันจะทำช่วยให้เราได้เยอะนะฮะ
นั่นก็คือสินค้าเนี่ยเราเป็นเจ้าของเอง
ใช่
ใช่ครับ
และถ้าเราเข้าใจสินค้าที่เราเป็นเจ้าของเนี่ย
ใช่ค่ะ
เวลาพูดมันสนุก
มัน
ใช่ค่ะ
มันอิน
ใช่ครับใช่
เราก็ได้ประสบการณ์นะคะจากที่เราได้พบลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราก็จะได้ในส่วนความต้องการของลูกค้าซึ่งเราจะมองไวหน่อยนะคะคือจะมองเวลาเราพบลูกค้าพบผู้มุ่งหวังเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราค่อนข้างจะมองเขาออกหน่อยคือวิเคราะห์เขาระดับต้นๆได้อะค่ะมันก็ไม่เสียเวลามากนะคะ
ครับ คือจะรู้เลยว่าลูกค้าแบบเนี้ยจะชอบสินค้าแบบเนี้ย
อาใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
นิสัยแบบนี้จะชอบใช้สินค้าแนวนี้แต่งตัวแบบนี้เหมาะกับสินค้าแบบนี้คือเจอคนมาเยอะว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เครือข่ายในช่วงแรกเนี่ย ความเก๋าต้องใช้คำนี้นะ
ไว ไวมาก
ความเก๋าของการเป็นผู้ประกอบการทำมาปั๊บเนี่ยพอเอามาใช้กับกิฟฟารีนเนี่ยยิ่งมีระบบสนับสนุนที่ทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องลงทุน
ค่ะ ใช่ ที่ดี ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้แต่ประสบการณ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำให้ช่วงแรกๆของการออกสตาร์ททำกิฟฟารีนโตเร็วไหมฮะ
เร็วค่ะ
เร็วมากนะจำได้ว่าค่า
ครับ
2-3 เดือน
คอมมิชชั่นเดือนแรกอะ หลักหมื่นเลยนะฮะอาจารย์
ทำเดือนแรกคอมมิชชั่นหลักหมื่นเลย
หลักหมื่น ครับ
หลักหมื่นเลยค่ะ
หมื่นเท่าไหร่นะฮะ
ครับ
หลักหมื่นเลยค่ะ10,000 กับ 800 บาทค่ะ
หมื่นกับ800 บาท
ค่ะ
เดือนแรกนะฮะอาจารย์
เดือนแรกเลยค่ะ
เนี่ยที่เขาบอกว่าทำกิฟฟารีนต้องทำนานเนี่ยต้องเรียนว่านี่คือสถิติว่าเดือนแรกก็ได้แล้ว 10,000
เยอะมาก ได้แล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่น้อยนะอาจารย์
ครับ
หมื่นหนึ่งเมื่อสมัยนั้นไม่น้อยนะ
ครับ
เราจะมองเห็นเลยค่ะพอเดือนที่2เนี่ยนะคะ จำได้ไม่ลืมค่ะ 19,200
19,200 เมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วอ่ะ
19,200
17 ปีที่แล้ว
17 ปี
17 ปีที่
อาจารย์
ที่แล้วค่ะ
แล้วอ่ะ
ครับ
17 ปีที่แล้วถือว่ามันคุ้มมาก
ครับ ครับ
นะคะเราทำแค่2เดือนเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่หยุดนะคะ
ครับ
เราก็มองต่อไปเลยว่าเราจะต้องได้เพิ่มมากกว่านี้
ครับ
ทั้งที่เป้าหมายที่แรกนะคะเราแค่เอาธุรกิจนี้มาเสริมกล่าวว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจละ
ครับ
เราจะเอาสินค้าเข้ามาเพิ่มในร้านเท่านั้นเองได้เพิ่มสัก
ครับ
20,000 กว่าบาท 30,000 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
ก็พอแล้ว แต่กลายเป็นว่าเรายุติทุกอย่างแล้วมาทำกิฟฟารีน
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
ทีนี้การทำกิฟฟารีนส่วนหนึ่งเนี่ยนี่เป็นประสบการณ์จากการเป็นเจ้าของธุรกิจมาต้องสร้างทีมเอาล่ะทีนี้มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องพี่ต่อยเทคนิคการสร้างทีมจะทำให้ทีมที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขามีแนวคิดเหมือนเรามีวิธีการทำงานเหมือนเราเนี่ยเราต้องดูแลเขายังไงบ้างครับ
ค่ะ
จาก
แรกๆใช่ไหมอาจารย์ การสร้างทีมเรา
แรกๆน่าจะเป็นติ่มมากกว่ามั้ง
ให้คุณกนิษฐา
น่าจะเป็นติ่มมากกว่าเพราะช่วงแรกถ้า
อ่า ครับ
2-3 ปีแรกเนี่ยจะเป็นพี่เป็นคนทำซะส่วนใหญ่
ครับ
นะคะถ้าในเรื่องสร้างทีมเนี่ยใหม่ๆเราจะมีปัญหานิดนึงนะคะเพราะว่าความเข้าใจในเรื่องของเครือข่ายเนี่ยจะยังไม่ลึก
ฮะ อ่า
มันก็จะลำบากนิดนึงแล้วอย่างหนึ่งเราจะติดที่ร้าน
ครับ
นะคะเราก็พยายามใช้โทรศัพท์ นะคะในการสร้างทีมแล้วก็ โชคดีตรงที่สาวจำหน่ายหรือสมาชิกของเราจะเข้ามาหาเรา
ครับ
นะคะเราก็จะลำบากนิดนึงตรงที่เราจะไปประชุมเนี่ยค่อนข้างยากค่อนข้างลำบาก
ฮะ ครับ
แต่เราก็ใช้เราไม่มีเวลาที่จะเข้าประชุมเราก็พยายามปรับแล้วก็เทคนิคต่างๆที่มาใช้พูดคุยกับสมาชิก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะให้เขาอย่างน้อยให้เขาคิดว่าตัวเรายังสนใจเลยขนาดเรามีสินค้าขายอะไรเยอะแยะเรายังสนใจที่จะทำตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นตัวอย่างได้อีกหนึ่งตัวอย่าง
ครับ ครับ ครับพอเราทำไปสักพักหนึ่งทีมงานก็ต้องมีการเติบโตมากขึ้น
ครับ
เติบโตค่ะ
ก็จะส่งผลให้ทีมงานเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่ามีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเรานึกถึงแต่เป้าหมายที่เราอยากจะได้นะแต่พอตอนหลังพอมีคนเข้ามาในทีมงานปั๊บเนี่ยเรามีวิธีการส่งเขาให้ไปถึงฝันส่งเขาให้ไปถึงเป้าหมายยังไงฮะ
ค่ะตัวเรา ใช่ค่ะ
ก็ จริงๆนะก็คือต้องขอบคุณระบบสนับสนุนของบริษัท
ครับ
เพราะแรกๆถามว่าจริงๆเนี่ย ของเราที่ทำเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเครือข่าย
ครับ
ก็ส่งขายขายขายกันนะฮะก็ส่งต่อแบบลักษณะก็คือ
อืม
เครือข่ายหลายชั้น
ต้องขาย เครือข่าย
ครับ
แต่พอเราได้รับการฝึกอบรมจาก ทางบริษัทนะฮะซึ่งจัดบ่อยมากสมัยยุคแรกๆนะมีการสัมมนามีการ
สร้างความเข้าใจ
train มีการให้ความรู้
ครับ
เราก็ค่อยๆสะสมนะฮะจากตรงนั้นแล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้นำนะหลายๆหลายๆคนเข้ามาก็ทำให้เรามองเห็นว่าเอ๊ะที่เราทำนะ จริงอยู่ว่ามันไม่ผิดนะฮะเครือข่ายอะแต่มันยังไม่ถูก
อืม
มันไม่โต
นะมันไม่โตฮะอาจารย์เพราะว่าเครือข่ายมันก็จะมีข้อจำกัดก็คือการขยายทีมงานเนี่ยเราก็เลยตั้งโจทย์กันว่าทำอย่างไรที่เราจะส่งต่อ
ครับ
ความสำเร็จไปสู่สมาชิกได้ให้มันเป็นระบบเครือข่ายจริงๆนะฮะอาจารย์
ครับ ทีนี้พอเราได้โจทย์มาเราทำไงฮะ
ก็ต้องสร้างขาแม่แบบฮะอาจารย์
สร้างต้นแบบเลยเรียกว่าเป็นขาแม่แบบ
นี่ ครับต้องสร้างขาแม่แบบ ครับ
ครับ
คือในคนที่ถนัดขายเราก็ต้องให้เขาขายไปนะครับ
ให้เขาค่อยๆปรับตัว
แค่ปรับหาต้องมีโอกาสเพราะว่า
ปราบค่ะ
ตอนแรกให้ทำที่ชอบ
ที่ชอบใช่
ใช่ครับ
เพราะงั้นคนเราอึดอัดแน่นะ
ค่ะ
ครับ
พอทำที่ชอบเสร็จเขาจะรู้เอง
แต่
ครับ
ว่าไอ้ที่เขาทำอยู่จะได้เท่านี้
ใช่ ใช่
ครับ
ค่ะแต่ ถ้าประเด็นแรกที่ทำนะคะคือปรับที่ตัวเราก่อนเลยค่ะ
ครับ
เราต้องมีเวลาให้เขา
อืม
เราต้องมาวิเคราะห์ดูแล้วว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเนี่ย เครือข่ายเราคงไม่โตเขาคงไม่แข็งแรงเขาคงไม่ได้เหมือนเรา
เขาทำไม่ได้อย่างเรา
ครับ
นั้นเราก็ต้องหาเวลา ในส่วนของเราต้องออกไป
อืม ครับ
ถ้าคุณจะมาตั้งรับอยู่กับที่นี่คงไม่ใช่แล้วเราก็คงต้องมีเวลาแล้วก็เริ่มออกค่ะเริ่มออกภาคสนาม
ครับ
เริ่มปิดร้านนะ
ครับ
ค่ะเริ่มค่ะ
อาจารย์ เริ่มปิดร้านแล้วครับ
<laughs>
เริ่มหาเวลาให้กับสมาชิกนะคะ
ครับเหมือนกับว่าเราต้องดูแลคนละ
ถูกค่ะ
ใช่ครับ
เราจะดูแลคนไม่งั้นเราจะกลายเป็นธุรกิจที่ออกแนวตั้งรับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะรอแต่คนมาแต่เราไม่ไป
ใช่ค่ะ รอแต่คนมาค่ะแต่เราไม่ไป
ปรับแนวละบอกว่าถ้าจะสร้างคนเริ่มที่เรา
ต้องปรับค่ะ ปรับเลยค่ะค่ะเริ่มที่เราเลย
ครับต้องเริ่มที่เรา
จัดสรรเวลาใหม่
ใช่ค่ะ
ทำตัวให้ว่าง
ถูกค่ะ
เพื่อ downline
เพื่อ downline
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งของการสร้างทีมนะครับว่าถ้าเราจะนั่งอยู่เฉยๆ
ค่ะ
แล้วรอให้ downline เดินมาปรึกษาเนี่ยอาจจะโตได้น้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจัดสรรเวลาของเราแล้วลุกขึ้นมาเดินหน้าออกไปหา downline ไปเป็นที่ปรึกษาถึงบ้านเขาเลยเนี่ยมันจะทำให้เครือข่ายเติบโตได้เร็วขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าจากจุดเริ่มต้นในวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ธุรกิจกิฟฟารีนได้สร้างทั้งความสุขและความสำเร็จอะไรให้กับทั้งสองท่านบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจเราดีอย่างก็คือเราทำอะไรมันไปด้วยกันนะฮะ
ครับ
พูดภาษาเดียวกันว่าชีวิตในครอบครัวมันก็มีความสุข
ครับ
เพราะเนื้องานต่างเราทำด้วยกันช่วยกันสร้างนะฮะอาจารย์
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าอันนี้ก็คือจุดสุดยอดของการมีชีวิตครอบครัวครับอาจารย์
ครับ